สวัสดีครับ วันนี้พบกับของเล่น Art Toys กันอีกครั้งนะครับผมก็หลังจากที่ผมนะครับ หายไปนานเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับผมก็ได้แวะไปที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กอีกครั้งนะครับ แล้วก็ได้ตัวนี้มาครับผมนี่เป็น Lam Toys Hello Kitty ครับ แล้วก็ Lam Toys Mecha More นะครับผม Mecha More นะครับผมตัวหนึ่งจะเป็นคิตตี้ที่เป็นครึ่งนะครับผม อันนี้มาด้วยกันเป็นซีรีส์ครึ่งๆนะครับผมก็ครึ่งซ้ายจะเป็นตัวนะครับ ตัวละครแบบมีผิวหนังตัวขวาจะเป็น mechanic นะครับผมแล้วตัวขวาจะเป็นปลาหมึกนะครับผมแต่เป็น mecha ทั้งหมดนะครับผมของ Lam Toys ทั้งคู่นะ Hello Kitty Lam Toys แล้วก็อันนี้ Lam Toys crossover กับ What's Up Family นะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยครับจริงผมก็แกะไปแล้วล่ะนะครับผมเดี๋ยวมาเปิดเลยดีกว่านะครับผมมานี่การ์ดที่ได้นะครับผมของ Hello Kitty นะครับคือสีนี้ครับนี่เป็นเบอร์6ครับผม Pure Lily ครับผม Pure Lily นะครับผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับนี่สีสันสวยงามนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดู cool จริงๆผมจะได้ตัวนี้นะครับมันคลาสสิกนะแต่ว่าตัวนี้ก็เจ๋งไปอีกแบบครับก็คอนเซ็ปต์ของเขาคือจะเป็นครึ่งอย่างนี้ครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวของคิตตี้นะครับผมนี่ก็เปลี่ยนคิตตี้ตัวอื่นได้นะครับอันนี้จริงๆผมเคยรีวิวก่อนหน้านี้ไปแล้วล่ะคือเพนกวินใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ก็เป็น Hello Kitty เลยล่ะเป็นของลิขสิทธิ์นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างสวยตัว mechanic ของเขาเจ๋งดีนะครับผมตัวที่1นะครับตัวนี้มาดูตัวที่2กันดีกว่าครับตัวปลาหมึกนะครับผมซึ่งปลาหมึกเนี่ยนะครับผมมันไม่มีการ์ดมาให้ครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับแต่เป็นตัวนี้นะครับนี่ตัวปลาหมึกจุดเด่นของเขานะครับที่ถอดได้คือตรงข้างบนนี้ครับนี่ฮะถอดได้เหมือนเห็นแบบสมองปลาหมึกอะไรเงี้ยครับผมเจ๋งดีนะครับผมตรงนี้เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างเหนียวนะครับแล้วก็หนวดปลาหมึกครับที่ขยับได้ทั้งหมดเลยทั้ง8อันแล้วก็ถอดได้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพยายามถอดให้ดูครับมันแข็งนิดนึงอันไหนผมถอดง่ายก่อนถอดก่อนแล้วกันนี่ฮะประมาณนี้นะครับผมก็เป็นหนวดปลาหมึกเสียบนะครับผมก็เจ๋งดีนะครับนี่ก็เป็นอาร์ตครึ่งๆนะครับผมเป็นตัวปลาหมึกแล้วก็ครึ่งบนจะเป็นส่วนใสนะครับผมตรงนี้ถ้าเกิดเป็นหลายตัวตัวอื่นจะเปลี่ยนสีได้ครับของตัวนี้ก็จะเปลี่ยนสีซ้ายขวาได้นะ combination ได้ก็เป็นของเล่นที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะที่น่าสะสมนะวางคู่กันแล้วมันเจ๋งนะมันดูเป็น mechanic แบบหุ่นยนต์จริงๆนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวคอยติดตามชมกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็มาแบบสั้นๆครับผมขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ